สบายดีทุกคน วันนี้นำมาตลาดบ้านดงดอกไม้คือเก่าพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนคือเก่า ลอตเตอรี่จักสิเลาะซื้อหยัง กล้องเราคือมืดแท้วะ รอเบิ่งรอชมคือเก่าสุผู้สุคนพี่น้อง มะขามหวานบ่นั่นน่ะ
ไม่ได้ช่องอะไร
ข้าวโพดก็มี
เอาเงิน
มีแต่สาวนักเรียนลาวทุกคน กำลังเลิกโรงเรียน
ก้อนละห้าบาท
ขายมะข้าวโพด
แล้วก้อนละห้าบาท
เจ้า เจ้า
ก้อนละห้าบาท ถ้าถึงจะเก็บเท่า
โอ้ เลาะไปเรื่อยก่อนพี่น้องเลาะไปก่อน
ไม่เท่าข้อ ไม่เท่าข้อห้าบาท
นางว่าสิเอาหยังน้อ
มาแงะกับนี่เด้อ
โอ้โทษโทษโทษ
สามถุงห้าสิบ
ร้าน
มาซื้อซอยแน่
ร้าน
ผักชีลาวบ่มีบ่แม่ใหญ่ ผักชี
ผักชีพูดได้นะ
โอ้เด้เนาะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวออกมาเอา
แน่
เจ้าเจ้า
ไอ้จันมาเบิ่งเสีย
มันห้าบาท
ตัวนั้นสามมัดเช้า
โอ้ย เป็นเงินบาทเด้อทุกคน
มาซื้อซอยไม่ใหญ่แน่
ห้าบาทเพิ่นว่า
จังมัด
บาทเดียว
มัดเดียวบ่
เจ้า แม่ใหญ่เพิ่นขายของพี่น้อง ห้าบาทเป็นเงินกีบเท่าใดน้อบัดนี้เนาะ เราคือ
กี่บ่เจ็ดพัน
ฮะ
เอออาห้าบาทนะบ่
อืม
สี่พัน
โอ้ คือมาแพงแท้บัดนี้ อ่ะ จะเอาทอน เอา เอาไปอันนี้ทอนเอา
เอาเงินบาทบ่
อืม เราบ่มีเงิน อ่ะ ทอนเอา เพิ่นทอนให้ เพิ่นมีแต่เงินบาทเงินกีบพี่น้องเพิ่นขายนะ มันจั่งม่วนเนาะแม่ใหญ่ใช้สอง สองอย่างหั้นแหละ มันผิดไปไปตลาดไชนุมานว่าซั่นซะ
โอ้ยเป็นบ้า
ซื้อใส่เพิ่นทุกคน เคยซื้อนำเพิ่น ผักเพิ่นปลอดสารพิษได้นะแม่ใหญ่นะ
อะ
ลูกค้า
ใส่ยังเหรอ
จ้า มะแข้งมะเขือ
มาซื้อซอยนะเด้อกล้วยเด้อมันเข้าเด้อ
มะแข้งขมก็มีทุกคน
สามถุงห้าสิบ
<laughs> มะแข้งขม
อืมแค่คม
เจ้า เพราะมื้อนี้คนคือบ่หลาย เรามาบ่ทันบ่ แม่น คนอยู่ในมาบ่ถูกหม้องถูกบ่อน เจ้า
ไปเด้อไปเก็บสลัด ให้ได้
นี่เด้หม้องเก่าเราก็ได้
ผักหอมเด้อเจเด้อสามกำสิบบาทผักหอมมานี่
ผักหอม ข้อยนั่นว่าสิเอาหยังข้อยลืมเบิดข้อยคิดบ่พ้อเห็น <chuckles>
ขึ้นว่าพ่อบ่
อืม
ลื้อลื้อฟื้นความใหม่มื้อนี้
แม่น
ห้าบาท
หอมป้อมเราผัดมีอยู่ในเรือนนะ
อืม
ข้าวปลูกเอง
ถามตามีแต่บ่ได้ห้ามเลย
จ้า กะแป้งน่ะถุงเท่าใด <chuckles> เห็ดบดบ่หรือหยังนั่นน่ะ
โอ้นี่แหละยาสูบ
อ้า เขาเฮ็ดบดหั่นบ่แม่นว่ายาสูบ <laughs> นึกว่าเห็ดบดพี่น้องบ่แม่นยายาปลุกยาเมา
เมาคอง
อืม นี่นะนึกว่าเห็ดบดแห้งบ่แม่นยาปลุก
เฮ็ดบดนี่ต้องใช้มดตะหงแล้ว
แม่น โอ้ ยังมาบ่มา <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาก่อน เราเบิ่งเราซบดอกหัวหอยปลาแห้งมีเบิด อืม ผักกะดอกผักกะเดา ไก่
แพงแหละยังแพง
โอ้ หัวฉิงไค ผักก้านจอง เจ้า ๆ
เฮ้ยว่าที่ค่ายเท่าไหร่นะห้าบาทเนาะ
ผักก้านจอง ได้อยู่บ่กำสิบบาทก้านจองน่ะ
มันดีนะได้
สิบบาทบ่ เพิ่นให้เงินบาทพี่น้องทุกคน ยังอ่อนอยู่บ่ก้านจองน่ะ
อ่อน
อ่อน
อ่อนอ่อน
อ่ะ เอากำหนึ่ง ปะไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ ออกมาเอาวันนี้ฝากเลย เอา อะ จ้า เลาะไปเรื่อยๆทุกคน <chuckles> โอ้ย ยายนั่นแม่ค้าคนงามบ่ได้มาบ่ นาตาลีว่าสิซื้อหยังวะ คิดมาแต่บ้านว่าสิซื้อหยังน้อ อ๋อ ว่าสิซื้อข้าวปุ้นกับหัวกะหล่ำ แกงขี้เหล็กก็มีทุกคน แกงขี้เหล็กลาบปลา อันนี้ลาบปลาบ่จ้า เราต้องเว้าจาแกงหน่อไม้ก็มีเนาะ หน่อไม้สด อืม ทางนี้เพิ่นใช้เงินบาท เราต้องเว้าไทยนำเพิ่น ปิ้งไก่บ่เนาะ ปิ้งไก่คือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม เนาะ โอ๊ย มาหาแม่ค้าคนงามก่อน สบายดีแม่สาวงาม <chuckles> คิดฮอดแล้วมาหาคือเก่า <chuckles> เจ้า ซื้อของมาแม่ใหญ่
ได้ได้แล้วยังติดจังไงเนาะ
ลูกชิ้นคือใหญ่แท้เบาะ
ถามลูกชายเอาพันธุ์จ้า
ลูกชิ้นคือใหญ่แท้
อ้าวอันนี้เขาเอิ้นพอสิบ่
<chuckles> โอ้ พ่อชิ้นแม่ชิ้นเนาะ
เออ
เลาะไปเลาะไปเลาะไป นางสิไปเอากะหล่ำคือนางเว้ากับ กับอิหยังวะ กับ กับ กับข้าวปุ้น <chuckles> เออเลาะตลาดบ่ ลูกชายบ่
ใช่
เออหล่อเนาะ พ้อกันไปทักกันไปถามกันไปตามประสาคนพ้อกันนะพี่น้อง ถามไปแซวไปมีแต่ผู้แสผู้สาวเลาะซื้อเลาะอยู่เลาะกิน โอ้ ช่วงนี้มีกระปูมีกระแป้งบ่เนี่ยเบิ่งเขาเบิ่งก่อน
งัวงัว
แม่ใหญ่เขียดน้อยเจ้าบ่นั่นน่ะอืมเพิ่นกำลังทอนเงินอยู่เพิ่นเฉพาะถามเลา
ทิปเลยทำไม แต่ขอทอนเจ้าอันนี้หกสิบทอนเจ้าสี่สิบแม่นละวะ
อืม อืม
เขียดเขียดเขียด
เจ้าๆเขียดน้อยเขียดใหญ่
เขียดน้อยเขียดใหญ่
เป็นตาม่วนทุกคน
ทอนสี่สิบ เอากระแป้งนะบอก
อืม เลาะไปก็ร้อนแดดเด้อแดดส่องหน้า เขาเจ้าคือได้มะขามสุกว่าเราคือบ่ได้มะขามสุก เอาไปเอากะหล่ำมาก่อน
ปิ้งตับปิ้งไตเด้อพี่น้อง
ไปเอากะหล่ำมาหน่อยทุกคน
ปิ้งใหม่ๆปิ้งใหม่ๆ บ่ตลาดตัวบางตัวนี้ของแท้
โอ้ย เสื้อนี่ เสื้อแม่ค้าคนงาม
นี่สีนี่นะนุ่งแล้วมันขืน
อ่านบ่สั่นบ่วะ
บ่ยาวข่อยยังอยากนุ่งอยู่นุ่งบ่ได้
มาพ้อสาวสวยเพิ่นซื้อเสื้อกับที่รักเพิ่นพี่น้อง เจ้า ลองเบิ่ง คืออยู่ดอก
มันงามนั่นนะเนาะ
อืม
นี่นะ
ผู้นั้นก็สิลอง อะลองลอง
เจ้นั่นเพิ่นซื้อเครื่องนั้นเขาก็แนะนำให้เอาตัวนั้นตัวนี้
แม่น ให้อ้ายเพิ่นลองเสื้อผ้าก่อน
มันเลาะซื่อๆมันบ่เที่ยงแล้วมันบ่คืน
ป๊าด ใช้เลยอัน เราว่าสิซื้ออิหยังพี่น้อง หัวกะหล่ำเราต้องเลือก เราต้องเลือกเจ้าซื้อใด
มาไปไปถามเอาโทรศัพท์มือถือใช้
ซื้อบ่นี้ซื้อบ่อนเก่าให้หัวกะหล่ำนี่เด้บ่อนเราเคยซื้อ
นี่แหละ
ซื้อกะหล่ำ ซื้อหม้องนี้แหละ
เก้าบาทนี้ ก็ละสิบสามพันเก้าบาทหรือเปล่า สามสิบบาท
อืม ก้อนเลือดก้อนเท่าใดเอ่ย
สิบบาทนี้
อืม
สามก้อนข้าว สามสิบบาทนี้
โทษๆๆๆๆ ก้อนสิบบาทบ่ อืม เอาก้อนหนึ่งให้นางเด้อบ่แล้ว กะหล่ำหัวน้อยหนึ่ง มักน้อยบ่ได้มักใหญ่ <chuckles>
ทอนสิบบาทค่ะ อีลาเอาหมักใหญ่หรือหมักน้อย
เอามาพอดีกิน
สิบห้าบาท
อือ ๆ
แล้วเอาอย่างอีก
กับเลือด กับเลือดกับเนื้อ เป็นเงินบาทหมดเลย
แก้วไปเศร้าหาบาท
เท่าห้าบาทบ่
ได้ละทองเรือง
โอ๊ย จับเหรียญบาทใช่แล้วบัดนี้นะ
ทองเรืองมามาใส่ก่อนเลย
อือปรุงไว้ก่อน มีแต่เงินบาทเลย
ขอบใจ
เจ้า ก็ส่ำอยู่ไทยเลยพี่น้อง ซื้อเครื่องซื้อของก็ใช้แต่เงินบาท ทั้งกีบทั้งบาทแล้วปนกันไปนำ ตามประสาเนาะทุกคน ปนกันไป เป็นตาม่วนตาชม ผักก็ เอ๊ะ ตุกตะลุกย่างไปก่อนนะ งาม ๆ พี่น้องแต่ละผู้แต่ละคน อ้าว <laughs> เว้าไป ผักก็งาม คนก็งาม แม่ค้าก็งามว่าซั้นซะ อ่า เลาะไปเรื่อยพี่น้อง เราสิไปซื้อกข้าวปุ้นเด้อบัดนี้เด้อ ซื้อข้าวปุ้นไปกิน มีแต่แนวอยู่แนวกินเนาะ หมากไม้หมากตอก อา หัวมันน่ะอยากมันไปหมกเด้ทุกคน น่ะ อ๋อ สิซื้อกระเทียมนำ
ได้แล้วหยาดลงหยาดลงเนาะเราก็ญาติมันบ่ทัน
เอา
ญาติบ่ทัน ตับ
เออ ๆ หาข้าวปุ้นก่อนนี่เห็นแล้วทุกคน ข้าวปุ้นเห็นแล้ว
ว้ายมาเองก็มาเอกดา บอกพอดึงก็ได้
เอาข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง
โอ้โหไปกินข้าวกิโล
เอา เอาซาวบาท
บักน้อยๆนั่นเมื่อมือเดียวไข่แตก
ซาวบาทเท่าใดเป็นเงินกีบน่ะ
จะเห็นได้ล้านเลย
อา ๆ ทอนเอา ทอนอยู่เด้อ
บัดมันมาเอาแล้วก็เออ
อันนี้ตัวนี้ <chuckles>
พันก็ได้นี่แต่ขายปลาเมื่อน่ะเขาว่าได้หกทงมาขายปลาเฮา
จ้า นาตาลีน่ะบ่ได้รู้เด้อทุกคน อันเงินกีบเงินบาทน่ะแปลไปแปลมานางบ่รู้ คันแม่นเป็นแม่ค้าส่ำสิลุก
เขาน่ะได้ตัวเพื่อนเขาว่า
เลือกเอาสาวบ้าน
เอาซาวบาท
บอกกับมัน
ทอนสองพัน
ก็คือลูก
ทอน <chuckles> เลาก็งง ทอนสองพัน
บ้านมึงก็อยากได้บอกเอากูจะหาย
เจ้า เอาซาวบาท
ว่ามึงเป็นแห้งลายเบิ่งเออเออ
เงินเงินบาทน่ะไปเบิดอยู่ทางเข้า
ว่าไปหมดให้ลูกให้หลาน ตีนตีน อันนี้นะย่างโค้งบ่ดิ
ใครจะเอายัง
เอาหมักเล็ดหมักน้ำ
คือสิขายดีทุกคน
ขายของดีเลยทุกอย่างแล้ว
ซื้อข้าวปุ้นเนาะ เจ้า
เอา
ได้ยังไงเจ้านะ
ได้ข้าวปุ้น เออ ได้ข้าวปุ้นคือกันแหละ
ก็ให้เอา
มันคือบ่ใส่ถุงมือเนาะทุกคน น่าจะใส่ถุงมือนะ
บ่ได้ขายดีแต่พูดเรา เราขายดีได้มือนี้ได้ มือเลิกก็ให้ดีก็มี
ซื้อกระเทียมก่อน
ลงจะได้กระเทียม
เฮ้ย ปลาทูคืองามแท้เฮ้ย
งามได้ยิงเอาแน่
เอาครึ่งโลให้นางแหน่ ครึ่งโลได้บ่
ครึ่งโอ้โห
ได้ปลาทูพี่น้องครับ อันนี้
ทำไมไม่เอาเลย
ได้ผักกันจอง ได้ปลาทู ได้เลือดไก่ ได้ข้าวปุ้น ผักชีพี่น้องทุกคน ผักความเทียม ไปแล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้อง ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อ สุผู้สุคน สบายดี สวัสดีจ้า